สี่ประตูเกียร์ออโต้ผ่อนไม่ข้ามหมื่นไอ้เสมรถซิ่งจัดมาให้แล้วครับพี่น้องมา สวัสดีครับพ่อกับไอ้เสมรถซิ่งคนหล่อคนเดิมคนดีนะสี่ประตูออโต้ปีสองพันสิบเก้า ห้าแสนหน่อยๆผ่อนเดือนละหนึ่งหมื่นไม่ข้ามหมื่นมาเลยจ้ะปีสองพันสิบเก้า สองจุดสี่ รถใหม่เก้าแสนพอดีนี่ มามือมือสองเอาแค่ห้าแสนพ่อประหยัดไปสี่ไอ้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สวยงาม กิ๊บกิ๊บเนี่ยอันนี้ห้อยฝาใส่หลังคาเคบอยมาดอกว่าได้ใส่คอกมา สองจุดสี่ อี ตัวกลางตัวรองท็อปนะจ๊ะ ดูเลยจ้า พี่พี่ป้าป้านานาอาอาคุณเจสามดอกคุณ ว่าใจบ่คุณเจ ไม่แสนสี่หมื่นแสนสี่หมื่นโล นะราคาห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันผ่อนเดือนละหนึ่งหมื่นนะจ๊ะ สวยงาม ได้ยกสูง ได้เกียร์ออโต้ฝากระโปรงไม่ห้อยถอดมันจะมีการเคลมสีมาเล็กน้อยแต่ว่าหน้าเดิมข้างเดิมบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำแผ่นเพจก็เดิมนะจ๊ะติ๊กเกอร์ก็เดิมเม็ดอาร์ก็เดิมนะจ๊ะ มาจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเหตุในเหตุหน้าเหตุสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพผ่อนบ่ขามเมินไอเสมรถซิ่งจัดให้เป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสดโคตรสดโคตรสดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสุดเลยวัยรุ่น